มา ตำส้มแซ่บๆ นะคะ มีมีมีแครอทมะละกอมะละกอพันธุ์โบราณ มีกากหมูแซ่บๆอืม อืม มีผักอ่ะ มีลูกชิ้นเนาะ มีลาบหมูคุณ คุณตากินลาบหมู ยายปลาบ่มัก บ่ค่อยเท่าไรลาบหมู ขยับหน่อย กินลีลากินน้ำก่อน กินกากหมูเอ้ยยายปลากระซื้อ กากหมูมาทำนะแต่มันอย่างบ่พงอย่างเขาอีเนาะ กินมือดีกว่า จะแซ่บกว่ากัน อืม อืม ลูกชิ้น เท่านี้ก็แซ่บได้ อืมมันแซ่บอยู่เด้พี่น้อง ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะมันหวานแครอทนะ มะกอมันก็สุกอยู่แล้วเนาะมันก็เลยหวานหวาน ดีนะมีมะมีมะนาวอยู่นะ ต้นข้างบ้านนะยายปลาไปสวนยายปลาเก็บมาแล้วมันหมดไปต้นมันอะไรไม่รู้ กรอบดีจัง มะกอ อืม อืมอร่อย ถ้ามีเพื่อนกินคงจะแซ่บ ข้าวมื้อไหนบ่รู้เนี่ยมื้อเที่ยงบ่ บ่แม่นมื้อเช้าเลยพี่น้อง เช้ากินกาแฟ ใส่พริกสามเม็ดก็เผ็ดแล้ว โอ้ไปรษณีย์เอ้ยไม่ใช่ไปรษณีย์อะไรก็ไม่รู้ขนส่งอะไรไม่รู้อะ นานของนั้นถึงมากนะ สี่วันแล้วเนี่ย ห้าวันวันเนี้ย ของยังมาไม่ถึงเลย ล่าช้ามาก คือไม่สามารถติดต่อได้ด้วยนะว่าของเราถึงไหนอะไรถึงไหนอะ